สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาล่ะ เดินทางมาถึงวันแม่จ้ะ วันแม่นี้เราก็ต้องอยู่ห่างกัน ทุกวันนี้เจ็บปวดตรงที่เวลาเดินไปหาแม่ก็ต้องใส่หน้ากากเว้ย
จริง
เราจะมาพูดถึงคุณแม่ของเราในหัวข้อ่ต่างๆดังนี้
อืม ใช อย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก
ถ้าเหนื่อยให้ไปนอน แล้วตื่นมาก็ทำต่อไป
ไปสู้ <laughs> ถ้าไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาสู้อย่างนี้ใช่ไหม
เออ คือถ้าแบบเหนื่อยก็ไปนอนไปพัก แล้วก็ตื่นมาทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นเบาขึ้น
อย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากส่วนใหญ่ของหนูจะเป็นเรื่องของการมันมันเกิดมาจากสมัยที่เราเริ่มร้องเพลงใหม่ๆพี่แล้วก็แบบเขาก็เหมือนแบบอยากให้เราใช้ชีวิตให้ง่ายอย่าทำตัวยากอย่าเป็นแบบศิลปินที่แบบไอ้นั่นไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นู่นลูกคุณสุดาน้องแหม่มสาวๆนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยคืออย่าห้ามมีเด็ดขาดเพราะนั้นเธอต้องทำตัวให้ง่ายที่สุดทำงานง่ายที่สุดอย่ายุ่งอย่าแบบวุ่นวายมันเกิดจากตรงนั้นแต่ว่ามันเป็นคำที่เราจำมาเรื่อยๆเพราะเรารู้สึกว่าเออมันก็จริงนะบางอย่างมันแบบมัน simple มากเลยมันง่ายมากเลยแต่เราเองอะใจเราหรืออะไรต่างๆอะมันไปทำให้มันยากพอมันยากทีเนี้ยมันก็แก้ยากขึ้นเราถ้าเรามองให้มันง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยๆหาทางออกไปมันก็จะแก้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองเคยสิ
จริง เคยสิ แต่น้อยมากนะ
เคยสิ สมัยเด็กอะที่ที่ที่ยังพูดจาไม่รู้เรื่องอะสมัยเด็กก็คือก็ใช้ได้เหมือนกันไงทางเราไงทางเราก็มีความมีคนล้อมหน้าล้อมหลังอยู่เราก็คิดว่าเราแน่ไงเราก็คิดว่าเราเจ๋งไงเจอสุดาเข้าไปรู้เรื่องเลย
พี่โดนทีเดียว แต่ว่าจำได้เลยก็คือ ขึ้นไปเล่นแบบหัวนอนอะหัวนอนพ่อแม่อะไรเงี้ยซึ่งก็แบบ
แล้วโดดลงมา
เออ คือแบบไม่ลง ไม่ลง จะขึ้นไปอยู่ตรงนั้น สิ่งที่ได้กลับมาเป็นก้านมะยมนะ หลังบ้าน สี่อันซ้อน ลูดใบออก อุ้ยคันมาก คันเท่า คันและเจ็บ รู้เรื่อง
<laughs> แสบแสบมันแสบมันแสบ
ไม่ทดสอบ ไม่ทดสอบอะไรอีกต่อไป
เออไม่เทสอะไรอีกเลย
เรื่องเรียน
วันนี้ไม่โดนดุเรื่องเรียนเลยนี่โดนดุเรื่องเรื่องไม่ซ้อมเปียโนแม่บอกค่าเรียนเปียโนมันแพงฉันส่งไปเรียนแล้วต้องตั้งใจเรียนหน่อย
พี่อะที่บอกว่าโดนแม่ดุเรื่องเรียนเนี่ย ไม่ได้เรียนพิเศษด้วยนะ แค่เรียนปกติอะคือพี่เป็นเด็กไม่ชอบเรียนอะไม่ชอบไปโรงเรียนมีปัญหากับการไปเรียนหนังสือตอนเช้าจนแม่แบบมีปัญหามากกับการพาให้พี่ไปเรียนหนังสือนี่แบบทุกข์ทรมานมาก เพราะฉะนั้น
ถูกทรมาน
จริงๆก็คือเรื่องเดียวที่โดนดุอะคือเรื่องเรียน
อืม
ที่เข็นมาได้จนทุกวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณแม่นะคะ
ไม่เคยได้ทะเลาะกับพี่ เพราะพี่เหมือนแม่ จบ
<laughs> พี่ทะเลาะหนักกับน้องหนักมากตอนเด็กๆอะไรเงี้ย เจษน่ะมันเด็กผู้ชายนึกออกปะสมัยก่อนมีตุ๊กตาบาร์บี้ปะ ตุ๊กตาบาร์บี้คือของเล่นที่ไฮโซมากเว้ย
มี เรารักของเรา
กว่าจะได้มาแต่ละตัวก็คือต้องเป็นพ่อที่ทำงานในเมืองแบบในเมืองที่แบบใกล้ห้างแล้วก็แบบ
อ่า อ่า
เงินเดือนออกก็ซื้อ
นานๆจะซื้อมาให้ที
บาร์บี้มาให้เรา เจษตัดผมตุ๊กตาบาร์บี้ฉัน แก ฉันใช้เครื่องคิดเลขที่อยู่ในมือเคลี้ยงหน้าน้องเลย <laughs> ทะเลาะกันแบบ ทุกวันน่ะกับเจษอ่ะแล้วก็คือจะจบตรงที่แม่บอกว่าได้งั้นให้น้องไปอยู่กับย่า อ่ะเท่านั้นก็ร้องไห้อีกดราม่าอีกไม่
อืม ไม่ ไม่เอา ไม่ไม่
ไม่ให้น้องไปอยู่กับย่าเอาน้องเข้าห้องขังน้องอีกขังไม่ให้ไปนั่งเฝ้า
รักน้อง
ทุกรูปที่ขึ้นปกนิตยสารทุกวันนี้ฉันอยากถามแม่ว่าแรงบันดาลใจในชุดนั้นคืออะไร มีรูปหนึ่งฉันเหมือนนี่เลยเว้ย เหมือนแมคโดนัลล์อ่ะ คือแบบเหลืองแดงลาย <laughs> คือฉันอยากถามเหมือนกันว่าเอ๊ะแม่อยากไปกินแมคโดนัลล์หรืออะไรแต่งรูปเป็นแบบ
<laughs>
เลยอ่ะยังมีรูปอยู่ทุกวันนี้แล้วเวลาที่ทุกคนแบบว่าแท็กมาฉันก็แบบ ทำไมแม่ถึงจับคู่กางเกงขาสั้นตัวนั้นกับถุงเท้าอันนั้นอะไรเงี้ย
มันสดใสดีไง <chuckles>
แต่นั่นคือตอนเด็กๆนะตอนเด็ก
หนูหนูไม่ค่อยมีนะหนูส่วนใหญ่แล้วคืออันที่จำได้ที่พี่แหม่มเคยเล่าไหมที่เหมือนแบบต้องแต่งตัวเหมือนกันเป็นครอบครัวเออที่แบบ
ๆอ่า
แต่ตอนนั้นหนูเด็กมากเพราะฉะนั้นจับหนูใส่อะไรหนูก็ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็พอโตมาเขาก็ไม่จับเราแต่งตัวแล้วอะพี่มันเหมือนแบบมันเหมือนหมดหมดสนุกตุ๊กตาตัวนี้ได้โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยโดนจับแต่งตัวอะไรแปลกๆแล้วก็สมัยเด็กก็ดันเป็นเด็กชอบชุดฟูๆด้วย
เออชอบฟูๆเหมือนกัน
ก็เลยเหมือนแบบ พอแม่ให้ใส่อะไรฟูๆก็โอเคไม่มีปัญหาแต่คือพอปัจจุบันก็แบบ
โอเคอ่ะ พอไปได้
อหย่างว่าอะไร <chuckles> ไม่ได้ <chuckles> สายตา
การ การเรียกชื่อน้องจ๋า
ของพี่
เหี่ยว
เหี่ย
มุดดิน
ฝ่อฝ่อ
ทุกอย่างคือลงไปกองอยู่กับพื้นเลยอะไรหยุดหยุดทุกอย่างไม่ว่าจะอะไร น้องจ๋า
ปีบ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 
รีบเลย
ของหนูนี่เป็นสายตาที่หันมาแล้ว มันจะแบบมันแล้วมันเป็นสายตาที่รู้สึกได้ถึงแม้หันหลังอ่ะเข้าใจใช่ปะมันมีรังสีที่เย็นแบบบางอย่าง <chuckles> ความเคารพนอบน้อมในการอยู่ในวงการบันเทิง แล้วก็ไหว้ตั้งแต่ช่างไฟจนถึงผู้กำกับ
อืม ดูแลคนดูแลลูกน้อง
อ่ะ
ดูแลคนตัวเล็กก็คือเวลาเดินเข้ากองให้ดูแลคนตัวเล็กให้มากเท่ากับที่ดูแลคนตัวโตในเรื่องการทำงานนะก็คือแบบ ฟังเขาด้วยไม่ใช่แค่แบบว่าไม่ใช่ว่าฟังเฉพาะคนที่แบบโอ๊ย ตำแหน่งใหญ่ๆอะไรเงี้ยไม่ใช่ คือแม่ย้ำเลยว่าให้ดูแลคนตัวเล็กให้มากกว่าดูแลคนตัวโต
ขี้รำคาญ
ขี้กังวล ทุกอย่างที่เป็นเขาแหละ นึกออกปะ คืออย่าง อย่างคุณแม่ของโมเมอะ
อืม
คุณแม่พี่เนี่ย ไม่ได้เริ่มมาจากการที่มีแพลตฟอร์ม นึกออกปะคือเริ่มจาก
อืมอืมอืม
ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ด้วยซ้ำ เริ่มจากติดลบอะพี่ว่า
อืมถูกถูก
ทุกอย่างคือแบบติดลบ เป็นหนี้ เป็นสิน ไม่มีบ้าน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยอะ
อืม แม่หนูอยู่แฟลตอืม
แล้วก็เริ่ม เออ แล้วเขาก็ทำทุกอย่างขึ้นมากอบกู้ สร้างเนื้อสร้างตัวจนแบบเขาเป็นเขาได้ในทุกวันเนี้ย ไม่ ไม่ ไม่เคยตั้งคำถามกับลูกว่าการมีลูกมันเป็นภาระหรืออะไรเงี้ย
อืม
ไม่เคยเลยเขาแค่ทำแบบตั้งหน้าตั้งตาทำงานของเขาจนเขามีทุกวันนี้ได้เงี้ย
อืมอืม
พี่รู้สึกว่าเขาเจ๋งมาก
ของหนูอีกเรื่องหนึ่งอ่ะหนูรู้สึกว่าแม่ทักแต่แม่ไม่ได้กดดันแม่ไม่เคยยุ่งเลยตลอดเวลาการทำงานในวงการบันเทิงเว้ย
จริง
ไม่เคยไม่เคยมาเอาจริงเนี่ยคือแม่ไปดูคอนเสิร์ตนับครั้งได้อะพี่แล้วไม่เคยไม่เคยเป็น
ซึ่ง เออ
momager ไม่เคยทำตัวเป็นแบบคุณแม่แบบศิลปินอะเออซึ่งซึ่งเรารู้สึกว่ามันมันแบบมันให้พื้นที่เราในการทำงานและอยู่กับคนที่เราทำงานด้วยโดยที่เขาไม่มา interfere กับเราและให้เราเป็นตัวเองและเป็นแบบเป็นนักร้องในแบบที่เราอยากเป็นและเราโอเคกับมันคือคนชอบคิดว่าแม่น่าจะต้องแบบน่าจะต้องเข้ามาแบบ
อืมอืม
dictate อะไรเยอะมากซึ่งจริงๆแล้วเปล่าเลยนางไม่ยุ่งเลยแบบจริงๆไปต่างจังหวัดก็ไม่ไปฉันยุ่งอยู่ <laughs> คือแบบ
ฉันก็มีชีวิตของฉันนะจ๊ะเออ
บอกว่า ฉันยุ่งอยู่ฉันทำหลายอย่างฉันต้องดูแลหลายคนอย่างเงี้ยเออเขาเหมือนเหมือนไว้ใจเราแล้วก็เชื่อใจเราให้เราสามารถที่จะเป็นแบบเป็นในแบบของเราได้แต่เขาก็คอยดูและคอยกรอบอยู่แบบรอบๆแบบที่ไม่ interfere กันสุขภาพเนาะสุขภาพกายสุขภาพจิต
ใช่ คุณแม่โมเมอายุเท่าไหร่ปีนี้
เจ็ดสิบหกค่ะ
โอเค ของพี่เจ็ดสิบสอง ของพี่อะคุณพ่อเสียไปประมาณสี่ปีกว่าๆ นึกออกมา เพราะฉะนั้นเราจะห่วงเรื่องจิตใจเขา การที่เขาต้องเจอความสูญเสียที่แบบ
เขา มาได้ขนาดนี้ อืม
มันไม่ใช่แค่สูญเสียสามีนะ เขาสูญเสียจุดยืนที่เป็นจุดยืนใหญ่ที่สุดในชีวิตเขาไปด้วยอะ
ในชีวิตเขา อืม
นึกออกปะ ในทุกวันนี้ขณะ ขณะทุกวันนี้เขายังสามารถดูแลคนนั้นได้ เดินมาพูดคุยหัวเราะ ดึงตัวเองขึ้นมาจากเตียงได้ในแต่ละวัน
อืมอืม
ออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย พี่รู้สึกว่าเขาเก่งมากแล้วอะ เก่งมากๆแล้วเลยแค่ไม่ง่ายลองจริงๆการเอาลองแค่บางทีพี่ลองนึกว่าถ้าวันหนึ่งแบบไม่มีพี่เปิ้ลอย่างเงี้ย
อืม ไม่ง่ายนะ อืมจริงๆอืม
โหเรา
โอ้ไม่รู้เอาไงเลยนะ
เราไปไม่ถูกเลยนะแล้วนี่เขาอยู่กันมาแบบสี่สิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ย
เออจริง
พี่รู้สึกว่า เขาเก่งมาก แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าชีวิตอะชีวิตการเป็นผู้ใหญ่อะมันไม่สนุก ยิ่งพอถึงจุดหนึ่งพอเราอายุมากขึ้นอะเราจะเจอความสูญเสียที่มันใหญ่กระจาย
อืม
เยอะมากอะเพราะฉะนั้นการที่เราห่วงอะคือเราห่วงว่าเขาต้องดิวกับสิ่งเหล่านี้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อยากให้สุขภาพกายเขาแข็งแรง อยากให้สุขภาพใจเขาแข็งแรงอะไรเงี้ย มากๆ ก็จะห่วงตรงนั้น
ของหนูก็สุขภาพจิตแม่ดีแม่ไม่มีปัญหาเรื่องแบบความหม่นหมองอะไรเพราะแม่เป็นคนค่อนข้างแบบโอเคแต่ว่าเคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่เร็วมากฉืบฉับจนความฉึบฉับเนี่ยต้องบอกว่าคุณนายคุณนายไม่ได้แบบอายุแบบห้าสิบนะคุณนายอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วอะไรไม่มีแล้วนะทรงเนี้ยเพราะฉะนั้นอะถ้าต้องเปลี่ยนอะไรเนี่ยเรื่องใหญ่นะกรุณาดูดูแลอะไหล่ของท่านด้วยข้อขาข้อเข่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยอย่าเคลื่อนที่เร็วมากเกินไปแล้วก็ห่วงตรงที่ว่าบางทีเวลาเขาเป็นอะไรเขาชอบไม่บอก
อืมอืม อืมอืม <laughs> อืมอืม อ่ะจริง
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ยุคนี้จะชอบยุคพ่อพ่อแม่แม่เราอ่ะจะชอบแบบบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ชอบไปหาหมอไม่ชอบแบบเวลาอย่างแม่หนูอ่ะเป็นโรคแบบไม่ชอบพบแพทย์ก็คือ
แม่พี่ชอบพบแพทย์มาก
ไม่ตรวจแปลว่าไม่รู้ เออเนี่ยแม่พี่ชอบมากแม่พี่
แม่พี่หาหาเหตุตลอดเวลา
เออก็คือแบบหนูก็เลยงงว่าแบบแม่ logic คำว่าไม่ตรวจก็ไม่รู้แปลว่าไม่เป็นมันไม่ได้ไงเอออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นห่วงตรงนี้
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะอยากให้แม่อะ enjoy ปัจจุบันให้มากกว่านี้แบบว่ามีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องให้ต้องกังวลอะไรอีกแล้วทุกอย่างโอเคมันคือช่วงที่เขาจะได้แบบอยู่กับความสำเร็จทั้งหมดที่เขาสร้างมาอย่างสบายๆก็อยากให้แม่ไม่กังวลไม่ต้องคิดอะไรมากทุกคนรอบๆตัวสบายดีแม่ก็สุขภาพดีก็อยากให้แม่มีความสุขกับปัจจุบันให้มากๆนะคะ
ของหนูอยากให้เขาแบบอยากให้เขามีปุ่มกด
รักมากนะคะ
slow ใจเขายังวัยรุ่นมากพี่แม่หนูแม่หนูเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยกังวลอะไรตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงเป็นคนไม่ขี้กังวลเลยไม่กังวลเลยไม่ไม่กลัวอะไรเลยซะจนบางทีแบบบางทีแบบอย่างที่บอกอะเคลื่อนที่เร็ว
จริง จริง เราเราก็ตกใจตกใจลูกตกใจเหมือนกัน
เออแล้วก็ บางทีแบบเคลื่อนที่เร็วไปอ่ะมันก็ทำให้เขาแบบอาจจะอารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดง่ายกับเรื่องที่มันไปไม่ทันความเร็วของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้แม่แม่เรา enjoy เนอะพี่เนอะคือ
ใช่
ไม่อยากให้แบบ
เขาสร้างมาขนาดเนี้ย
คิดอะไรเยอะหรือว่าทำอะไรเยอะจนเกินไปในจังหวะที่คุณสบายตัวแล้วอ่ะคุณไม่มีภาระอะไรแล้วลูกโตหมดแล้วลูกดูแลตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยก็
ใช่ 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 ใช่
รักษาสุขภาพให้อยู่กับเราไปได้นานๆให้เราได้แบบทะเลาะกันไปต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราไม่ติดเลยเราโอเค
จริงจริง
เออประมาณนี้ค่ะ
ก็ฝากไว้เนอะในช่วงวันแม่เนอะไม่อยากให้มันเป็นแค่วันแม่ค่ะแล้วก็
อืม
ในฐานะที่พี่เองอ่ะเสียคุณพ่อไปแล้วอยากฝากไว้กับทุกคนว่า ถ้าใครที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่เนาะใช้เวลากับท่านเยอะๆ อย่างหนึ่งที่มันจะในวันหนึ่งที่เราต้องจากลากัน สิ่งที่มันจะทำให้เราไม่ติดใจอะไรเลย ก็คือความรู้สึกที่ว่าเราไม่ติดค้างอะไร ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นณวันนี้ที่ยังมีโอกาส
อืม
ก็อยากให้ใช้เวลากับกับคุณแม่เยอะๆ อย่างเช่นวันนี้ที่มีคำถามที่ถามพี่สองคนมา อยากให้ถ้ายังมีอะไรที่อยากบอกคุณแม่ ไปเดินไปบอก
อืม
นึกออกไหมเดินไปพูด เดินไปบอก ใช้เวลากับท่านให้เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย
โมหมายว่ามันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการจะต้องไปสัมผัสกันแบบ physically อย่างเดียวอ่ะมันคือการที่เราแบบสื่อสารกันพูดคุยสอบถามติดต่อกันให้บ่อยเดี๋ยวนี้มันมีไลน์มีอะไรโทรคุยโทรถามแหมกินอะไรอย่างคือเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะมันไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ของการต้องไปกราบถือพานพาไปหาหรืออะไรอีกต่อไปแล้วมันคือ
ไม่ใช่
it's the little things that count อะดูแลใจกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะแล้วมันจะมันจะไม่ต้องทำอะไรที่ใหญ่โตเป็นพิธีรีตองเพื่อเพื่อภาพว่านี่คือวันแม่แต่เราเราดูแลกันทุกวันจนเราอย่างที่พี่จ๋าบอกเราเราไม่รู้สึกว่าเราแบบขาดหรือว่าทำอะไรน้อยไปอืมเมื่อเมื่อเวลาที่มันมาถึงเราจะได้รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วแล้วเราใช้เวลาอย่างคุ้มค่ากับพ่อแม่กับแบบคนที่เรารักแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมันมันเราจะไม่ไม่ทุกข์ในอนาคตนึกออกไหม
จ้ะ
อ่ะโอเคงั้นก็ได้เวลาปิดรายการนะคะสองพี่ก็เล่าเรื่องครอบครัวของตัวเองไปมากเกินพอแล้วนะคะคิดว่าถึงเวลาต้อง
แต่ว่าถ้าใครอยากเล่าอยากแชร์
เออเออเออจริงจริงจริง
เล่าให้ฟังได้นะหรือแบบอยากเล่าว่าคุณแม่หนูน่ารักจังเลยในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบมีวิธีการมีวิธีการว่าตอนนี้หนูกลับไปไม่ได้เจอไม่ได้มีวิธีการไหนที่เรายังแบบว่าพูดคุยทำให้แม่พ่อแม่เรามีความสบายอกสบายใจอะไรเงี้ยแชร์กันมาได้นะ
เล่าได้ แชร์แชร์ แชร์แชร์ โอเคค่ะนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe StreeMeClass ด้วยนั่นเองนะคะติดตามกันก็ยังไม่รู้ว่าหลังจากเทปนี้เนี่ยสองพี่จะได้เจอกันหรือยังหรือว่าจะได้เปลี่ยนชุดไหมยังไงนะคะก็ต้องติดตามขอบคุณคุณผู้ชมที่ยังติดตามกันเหนียวแน่นด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดี